สวัสดีครับ ผมชื่อ Worapas Boonmun เป็นลูกอีสาน100%พ่อเป็นคนสารคาม แม่เป็นคนร้อยเอ็ด พ่อผมสอนจั่งใดฮู้บ่ครับ ซื่อกินไม่หมด คดกินไม่นาน แม่ผมบอกตอนผมออกจากบ้านจั่งใดฮู้บ่ครับ แม่บอกว่าเอาเงินใส่กระเป๋าไปหลายๆ เพื่อเขาขายช้างตัวละ100ก็จะได้มีปัญญาซื้อได้ ผมเฮ็ดได้ทั้งสองอย่างครับ ทั้งความซื่อสัตย์ ทั้งโอกาสที่บ่สูญเสีย ผมเป็นลูกอีสาน100%ผมอยากบอกให้ทุกท่านที่เว้าถึงคนอีสานจั่งใดฮู้บ่ครับ มื้อนี้เราเกิดมาแล้ว สำคัญที่ว่าเราเฮ็ดหยัง เฮ็ดให้ประเทศชาติบ้านเมืองดีขึ้นบ่ เฮ็ดให้โลกนี้ดีขึ้นบ่ ครูบาอาจารย์สอนว่าค่าของคนอยู่ที่ผลงานครับ บ่แม่นเกิดอยู่ไสครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ